สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนเที่ยงเที่ยงวันนี้ วิถีไทยกับพาท่านผู้ชม มาดูต้นไม้มงคลอีกเนาะครับเนาะ กำลังจะมีสมาชิกใหม่เบิ่งนู่นนี่ใบอ่อนๆสีเขียวๆอ่อนๆงามๆเนาะท่านผู้ชม ปาทิโท ต้นหยังคุณตาวิถีไทยอันนี้ ใบเพื่อคืออยากคือเหี่ยวกับใบไอ้ต้นแก้วสารพัดนึกแท้เออแต่ว่ามันแก้วสารพัดนึกนี่มันสิเป็นเป็นยักษ์เป็นยักษ์เนาะแล้วก็มีอยู่ตรงกลางนี่นี่ <laughs> ใบเป็นแบบหัวใจยาวๆนะเออหัวใจยาวๆสวยงามมากท่านผู้ชมอืม คุณตาวิถีไทย อันนี้คือต้นเงินไหลมาใช่ไหม ถูกต้องท่านผู้ชม เงินไหลมานี่มีอยู่สองสามประเภทนะ อันนี้กับประเภทหนึ่งแล้วอีกชนิดหนึ่งกับอีกประเภทหนึ่งมีหลายๆอย่างนะเงินไหลมานี่แบบน้อยแบบใหญ่แบบกลางเออและก็มีสีแตกต่างกันออกไปแล้วแต่ว่าจะเรียกเนาะท่านผู้ชมเออ บางคนก็ทักท้วงเข้ามาคุณตาวิถีไทย อันนี้ไม่ใช่เงินไหลมานะเพิ่นว่าเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตแล้วมียูทูบเบอร์หลายๆท่าน <laughs> ถ้าหากว่าไม่ใช่เงินไหลมาคุณตาวิถีไทยก็ขออภัยหลายๆเด้อเพราะว่าจะมีความรู้เรื่องต้นไม้มงคลน้อยนะน้อยน้อยเออเอาละมื้อนี้เรามาพูดถึงต้นไม้ตัวนี้ท่านผู้ชม เป็นหยังปราชญ์ชาวบ้านหรือว่าคนสมัยตะเก่าตะกี้จังตั้งชื่ออันนี้ว่าเงินไหลมาเนาะ มันเป็นมงคลจังใด วิถีไทยว่าเออมันน่าจะเป็นแบบรูปหัวใจอันนี้อยู่บอกหึ ที่แบบว่าคนเฮานี่ถ้ามันมีความ รักมีหัวใจ เออมีความที่เป็นธรรมชาติสีเขียวๆบ่นี่เออมันก็สิเฮ็ดให้มีวาสนามีเสน่ห์อืมเฮ็ดหยังกะลุล่วงไปด้วยดีนะ เออลุล่วงไปด้วยดีเออดูแต่ละใบแต่ละใบนี่มีแต่หัวใจเออเป็นรูปหัวใจ ปาทิโทท่านผู้ชมอืมงามงามแม้กระทั่งใบเล็กๆนี่ก็ยังสิออกมาเป็นรูปหัวใจคือกันนี่นี่เห็นบ่นี่ <coughs> เออ สัมพอ คนเขาจึงตั้งชื่อว่าอันนี้คือเงินไหลมาเออเป็นคนหั่งคนมีได้คนไหลเงินไหลมานี่เหตุใดจังบ่จังสั้นเอ้า ถ้าหากว่าเงินไหลมามันก็สิต้องได้เงินแม่นบอกท่านผู้ชมอืมโอ้โหวิถีไทยแม่นอีหลีบอก จบคลิปนี้ละสิไปหามาปลูกจักต้นนึงได้มีอยู่เฮือนยายอะนะทั้งข้างนะแล้วเอามาปลูกไว้ในต้นมะม่วงอืม เพิ่นเนี่ยสิลามขึ้นนะ จะเป็นเครือขึ้นไปเรื่อยๆ เครือขึ้นไปตามต้นไม้นะ ปลูกไว้ในดินในอย่างนี้แหละ เออ ฮากของเราก็สิป่งออกไปหากินนี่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 เบิ่งข้างล่างนี่ท่านผู้ชมนี่เห็นบ่นี่นี่นี่ฮากลาวนี่นี่นี่สิป่งออกมายื่นลงมาหากินอากาศนะ หากินอาหารในอากาศว่าง่ายๆไป อันนี้ก็สิยาวขึ้นเรื่อย แล้วก็จะมีสมาชิกขึ้นมาเรื่อยๆนะ นี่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 ป่าที่โถต้นนี้คืองามแท้คุณตาวิถีไทย ไปเอามาแต่ไสต้นอันนี้ อืม และก็มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษได้ มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษพร้อม แสดงว่าอยู่หลายประเทศ ประเทศอื่นก็มี ประเทศไทยก็มี อ่า ถ้าหากว่าท่านผู้ชมที่มีข้อมูลเกี่ยวกับเงินไหลมาต้นนี้นะ มีความพิเศษแบบใด มาเล่าสู่กันฟังนะ บรรดาเพื่อนๆเฮาก็สิได้รู้จักพร้อม วิถีไทย อันนี้มันเป็นไม้ฟอกอากาศใช่ไหม ถูกต้องครับ เป็นไม้ฟอกอากาศพร้อม โรงแรมระดับดังๆ ระดับพรีเมียมนี่ ระดับห้าดาวนี่ เวลาที่เฮาไปพักนะ หรือว่าไปอบรมแม่หยังนี่นี่กระทรวงเกษตรกรเฮานี่ไปนี่ เออ ตาม อ่า หรือว่าสิไปอบรมตามบริษัทต่างๆเนาะ ที่กระเจ้าฝึกอบรม ที่มีต้นอันนี้ อยู่ในป้ายชื่อทางเข้าโรงแรม ทางเข้าบริษัท ทางเข้าสำนักงานนะในป้ายชื่อ เขาสิเอาไปปลูกไว้เต็มนะ สร้างบรรยากาศ ต้นไม้มงคล อืม อยู่ป้ายหน้าสำนักงาน ทางเข้า เอ่อ บริษัท ทางเข้าโรงแรม มันเป็นมงคล มีแต่ลูกค้าเข้ามา เงินไหลเข้า เงินไหลเข้า เงินไหลมา เงินไหลมา นะ ตามชื่อของไม้มงคล โอ้ ผู้จัดการที่มีวิสัยทัศน์นี่ โอ้ พวกเธอ นี่นี่ มาขุด มาขุดเอาต้นไม้ ไอ้ตัวอื่นออกไปก่อนนะ เอาเงินไหลมานี่มาปลูกไว้ ช่วงนี้ ช่วงนี้ เงินไหลมากำลังผลิดอกออกใบ เพิ่นว่า <laughs> เอามาปลูกให้ผู้จัดการซะก่อนนะ ถึงฤดูกาลนั้นก็เอาต้นนี้เอามาใส่ ถึงฤดูกาลนี้ก็เอาต้นนี้มาใส่ แต่ช่วงนี้ขออนุญาตเอาเงินไหลมามาปลูกนะ ป้ายชื่อให้อย่าบังอย่าบังป้ายชื่อนะ อันนี้ปลูกข้างล่าง ปลูกข้างล่างนะ ปลูกข้างล่าง อืม แล้วก็มีเอาใส่กระถางไว้ แล้วก็มี อ่า ตรงบริเวณหน้าป้ายสำนักงาน หรือว่าบริษัทโรงแรมนี่ ก็มีพวกบ่อปลา เอาปลาคาร์ฟมาลอยใส่นะ มาลอยลอยอ้อมอันนี้ เอ่อ ปาทิโทบรรยากาศ เอาน้ำตกด้วยนะ น้ำตก เสียงดังจ๊อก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 ลงมา ปาทิโทมีคนมาถ่ายรูป เออ เวลาสมนาจบ มาถ่ายเอาป้ายโรงแรมพร้อม ก็มาขึงไวนิวนะ แล้วก็ เออ เห็นอันนี้พร้อม อย่าบัง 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 อันนี้เอาต้นไม้พร้อม เพิ่นว่าถ่ายรูป <laughs> อืม ผู้จัดการ ระดับพรีเมียมสุดยอดมากเดี๋ยวผมจะมาสัมมนาอีกที่โรงแรมของท่านที่รีสอร์ทของท่านนี่แหละเออมันงาม อืมโฮมสเตย์ของคุณยายนี่เป้า เออบรรยากาศธรรมชาติเดี๋ยวผมจะมาพักอีกฤดูกาลหน้านะคุณยายนะ อ่าโฮมสเตย์สปา นี่เขาสิเอามาใส่นะสร้างบรรยากาศให้สำหรับแขกที่มาใช้บริการเออในสปานี่ ได้ฟังเสียงนก ร้องธรรมชาติจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กนะ อ่าแล้วก็มีต้นอันนี้นี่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  <coughs> ขออภัยครับต้นอันนี้เนี่ย เป็นตัวที่ปรับบรรยากาศให้มีความสดชื่นเนาะปรับ บรรยากาศให้คล้ายๆกับว่าพวกบรรยากาศที่มันมีฝุ่นละอองต่างๆนะกลิ่นทา สีทาเล็บสีทาบ้านพวกนี้ต่างๆเขาก็สิปรับอนุมูลปรับไอ้บรรยากาศให้มันดีขึ้นเขาว่าฟอกอากาศนั่นแหละไปว่าง่ายๆอืมเป็นไม้ฟอกอากาศไม้มงคล บัดนี้มีคนถามคุณตาวิถีไทย อ่าหนูเห็นเขาขายอยู่ในร้านขายต้นไม้นะอันนี้แหละอันนี้แหละที่คุณตาเอามาโชว์นี่แหละเออแพงเหมือนกันนะ หนูถามดูแล้วน่าจะประมาณกระถางนั้นน่ะประมาณสี่ห้าใบเอ่อ ร้อยกว่าบาทโทโทโทแม่นบอกท่านผู้ชม ปามีราคาได้นี่แสดงว่าถ้าสี่ใบร้อยนี่เอาลองนับนู้นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโบต่ำกว่าสามสิบ นะนี่ต้นนี่โอ้ใบละเศร้าห้าบาทเป็นเงินได้ท่านผู้ชม เราสามารถสร้างรายได้ เอาไปใส่ในกระถางน้อยๆนะเขียนปักชื่อไว้ไม้มงคลเงินไหลมาอืม ถ้ามันขึ้นสี่ใบก็ร้อยหนึ่งเนาะร้อยหนึ่งกระถางนี่ร้อยหนึ่งร้อยบาทโอ้เขียนตัวเลขอาราบิก เลขหนึ่งศูนย์ศูนย์แล้วก็ตัว B เขียนตัว B ใส่แล้วก็ใส่จุด <laughs> ป้าที่โทบางคนเห็นทางอินเทอร์เน็ตไหนทาง YouTube คุณตาวิถีไทย ส่งมาให้หน่อยได้ไหมต้นนี้นะอืมเอาเอาบอกมาเลยบอกมาเลยนี่นี่ขอสั่งร้อยหนึ่งจะเอาต้นเล็กๆก็ได้ห่อมาส่งมาทางเคอรี่เพิ่นว่าเอ้ยได้การได้การเออเอาที่คุณตาวิถีไทยรีวิวนี่นะเออ บัดนี้คุณครูบัดนี้คุณครูที่เรียนที่สอนนักเรียนอยู่ตามชนบทเฮานี่ อ่ากสิมีชั่วโมงศิลปะ กสิเอานักเรียนนี่มาวาดต้นอันนี้นะเงินไหลมาเอานักเรียน ชั่วโมงศิลปะคุณครูจะพาพวกเธอให้พวกเธอวาดต้นไม้อันนี้นะ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศไม้มงคลที่ชื่อว่าเงินไหลมาเอาเริ่มลงมือวาดเด็กน้อยวาดอ่า ในชั่วโมงภาษาไทยบัดนี้ภาษาไทย นักเรียนก็เข้ามาอีก ชุดเดิมนี่แหละนักเรียนชุดเดิมนี่แหละเพราะว่าห้องนี้มีประมาณสิบคน <laughs> มีตั้งแต่ปหนึ่งถึงปหกนะ <laughs> โรงเรียนชนบทมีห้องเดียว คุณครูกับคุณครูคนเดียว ครูใหญ่ครูน้อย ภารโรงเสร็จนะ อยู่ในคนคนเดียวกัน <laughs> ต่อไปเป็นชั่วโมงคณิตศาสตร์เพราะว่าเอานักเรียน ลองนับดูว่าต้นไม้ต้นนี้นี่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 อ่ามีกี่ใบมันโอ้เป็นคณิตศาสตร์ได้นักเรียนก็สินับแหละหนึ่งแยกออกสองสามสี่ห้าใบนี้ปัดพื้นลบมาอีกโอ้ยลืมคุณครูมันสลับไปนับอีกนับใหม่นะ เป็นชั่วโมงคณิตศาสตร์บวกลบคูณหารเออบัดนี้เป็นชั่วโมงวิทยาศาสตร์บัดนี้เอาละนักเรียนวันนี้เราจะมาเรื่องเราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับต้นพืชนะอ่าเขามีต้นพืชอันนี้เนี่ยมีชื่อว่าอันนี้ชื่อวงว่าอันนี้นะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเขาปรุงอาหารอย่างไรเขากินอาหารอย่างไรนะเราจะใช้ปินอาดินอะไรปลูกมีดอกมีรากยังไงนะเกี่ยวกับพฤกษศาสตร์เอ่อวิทยาศาสตร์ บางครูบางคนก็เอาต้นไม้ต้นนี้นะมาทดลองเกี่ยวกับการขยายพันธุ์เอ่อโดยการเอาใบเอาใบอ่อนเอาเอาลำต้นหรือเอากิ่งตรงที่มีตานะตรงที่มีตานี่มาผ่านกระบวนการในการที่สีเพาะเนื้อเยื่อนะโดยเอาไปใส่ในกระป๋องอาหารปฏิโถบัดนี้มีการทดลองวิทยาศาสตร์ได้เด็กน้อยมากมากมากอืมพอประมาณได้เวลานึงแล้วก็มันก็สิออกเริ่มออกออกใบแตกหน่อออกใบเนาะครับแล้วก็ต้นไม้อะไรที่มันแบบยากๆออกลูกยากเนี่ยเขาก็เอามาผ่านกระบวนการเออเพาะเนื้อเยื่ออือได้การชั่วโมงวิทยาศาสตร์ ชั่วโมงภาษาอังกฤษก็เอาชื่อที่เป็นภาษาอังกฤษนี่มาเขียนให้เด็กน้อยได้ฝึกเขียนนี่อันนี้ภาษาไทยเรียกว่าเงินไหลมาถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาจะมีชื่อวงชื่อเขาอยู่เอานักเรียนเอาขึ้นมาคัดมาลอกนะเออภาษาจีนมานี่ <coughs> ภาษาจีนไปเปิดบ้างเนาะต้นอันนี้มันมีชื่อว่าอะไรนะภาษาจีนมันสิมีภาษาไทยว่าอันนี้ภาษาจีนก็ว่าอันนี้เนาะเออปฏิโทมีหลายภาษาได้บ่นี่เรียนเกี่ยวกับภาษาก็เป็นทางเลือกอีกอืมการค้าการขายก็เอาไปในเรื่องของการพาณิชย์ต้นนี้เท่าไหร่นี่นี่ยี่สิบต้นละยี่สิบใบละยี่สิบห้าบาทคือเดียวกับถ้ามันเป็นพวกใบด่างเนาะเงินไหลมาด่างนี่เป็นหูเป็นฉลุนี่โหหลายหลายเงินได้เออตีเป็นใบละพันใบละหมื่นก็มีเนาะไอ้พวกที่ใบเอ่อเอ่อผู้ด่างนะผู้ด่างที่กระเจ้าเอามาขายกันนี่เออเดี๋ยวสิเสาะแสวงหามาอยู่วิถีไทยเอามาแล้วก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่าต้นไม้ก็เป็นอาชีพได้นะเห็นเป็นการพาณิชย์ค้าขายอืมบางคนเห็นเป็นธุรกิจครอบครัวพ่อแม่ลูกหลานนี่มาเห็ดเป็นเอามาหลังเฮือนมาเห็ดมาเอา ดินมาผสมมาใส่ถุงใส่หยังมาเพาะพันธุ์ขยายเออป่าได้การท่านผู้ชม ต้นไม้อันนี้เงินไหลมาต้นเดียว สามารถที่จะสร้างความรู้ให้นักเรียนเป็นไม้มงคลบัดนี้อาจารย์อาจารย์เกจิอาจารย์ดังๆนี่เออต้องยอมรับได้คนไทยเฮานี่ เวลาไปใส่มาใส่คือกันต้องมีทุกภาคทุกที่ทุกแห่งที่เป็นอาจารย์ที่เกี่ยวกับพวก ไสยศาสตร์เนี่ยจักหน่อยเนาะเออ เห็นบอกคนที่เอาไปเห็ดเป็นพระเครื่องผสมเกี่ยวกับมวลสารวัตถุมงคลนี่ พวกเธออาลูกให้ลูกศิษย์ลูกหาไปหา พวกต้นไม้นี่เป็นว่านเป็นว่านเป็นต้นไม้อะไรก็ได้ร้อยแปดให้ครบร้อยแปดอย่างนะ แล้วก็อันนี้เงินไหลมานี่ก็มีอยู่ในหนึ่งในนั้นเพราะว่าอย่างอาจารย์ ต้นเงินไหลมานี่เอามาเป็นมวลสารวัตถุมงคลได้ไหมโอ้ได้ได้ได้ พวกเธอจะได้มีเงินไหลมาไง เพราะว่าตามชื่อของต้นไม้มงคลอันนี้แล้วนี่นี่เขาชื่อว่าเงินไหลมาใช่ไหมแม่น ถ้าเราเอาไปทำเป็นวัตถุมงคลนี่แล้วอาจ แจกให้บรรดาลูกศิษย์เข้าพิธงพิธีเสร็จแล้วตามกระบวนการนะเอ่อเลิกงามยามดีเสร็จแล้วเอาไปแจกให้ลูกศิษย์ลูกหาเป็นวัตถุมงคลพวกเธอก็สิมีเงินไหลมาเหมือน สารมวลสารของต้นไม้อันนี้เป็นต้นไม้มงคลปฏิโทบาทนี้เออคุณนานับประการ บัดนี้หมอยาบัดนี้หมอยาสมุนไพรได้บัดนี้ คุณตาวิถีไทย ต้นเงินไหลมานี่ เขาเอาไปทำเป็นสมุนไพรอะไรสักอย่างได้ไหม โอ้วิถีไทยก็ยังบ่มีข้อมูลเนาะตอนนี้นะแต่ว่าต้นอันนี้มันบ่มีอย่าง มันไม่ไปมันไม่ใช่ต้นไม้ที่มีพิษนะแต่ว่าจะเอาไปเป็นสมุนไพรได้หรือไม่นี่ เดี๋ยววิถีไทยสิไปหาเบิ่งข้อมูลเนาะเอ่อตอนนี้เนี่ยเขาเป็นต้นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศไม้เศรษฐกิจ เอ่อและกับพฤกษศาสตร์ที่สิเอาไปเรียนพวกเอาไปเฮ็ดตำลงตำราคุณครูนะเอ่อเอามาเฮ็ดงานวิจัยนะเกี่ยวกับที่จะเลื่อนวิทยาฐานะของตัวเองเอ่อเอาไปเอาไปเป็นบทเรียนในห้องเรียนนะเอามาเฮ็ดเป็นตำราเอ่อแล้วก็เสนอผอ.เสนอเขตเสนอจังหวัดไปได้ผลงาน <laughs> เลื่อนขั้นปฏิโทต้นไม้ต้นเดียวอันนี้คุณตาวิถีไทย อ่าเดี๋ยวหนูจะเอาต้นไม้นี่แหละเข้าไปสอนนักเรียนในชั่วโมง อ่าต่างๆเอาไปเอาไปประกอบนะประกอบการเรียนการสอนอย่างเช่นวิชาศิลปะวิชาภาษาไทยคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษ <coughs> หรือว่าการพาณิชย์อะไรก็แล้วแต่เนาะเกี่ยวกับการเพาะปลูก การสังเคราะห์แสงอะไรต่างๆที่เวลาที่พืชเขาปรุงอาหารแบบนี้ก็เอามาอธิบายในชั่วโมงวิทยาศาสตร์เออ ปฏิโท แบตเตอรี่ก็ต่ำอีกแล้วท่านผู้ชมเอาละเนาะมื้อนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามวิถีไทยนะก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีเมื่อหุ่งเมื่อหน้าให้เงินไหลมาเทมาคือต้น ไม้มงคลต้นนี้นะไปใส่มาใส่ก็ขอให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ท่านผู้ชม สิ่งที่ท่านเคารพนับถือปกป้องคุ้มครองท่านตลอดตลอดไปเนาะสำหรับเที่ยงนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ ท่านผู้ชม